หมอเก่ง แพทย์หนุ่มไฟแรง ถูกเรียกตัวเข้ามาช่วยตรวจสภาพอาคารเก่า ด้วยภารกิจที่รัดตัวตอนกลางวันทำให้เขาต้องมาเดินสำรวจที่นี่เพียงลำพัง ในเวลากลางคืน แสงจากไฟฉายในมือคือเพื่อนเพียงหนึ่งเดียว ที่ส่องนำทางไปตามทางเดินอันเงียบเชียบและวังเวง เขาเดินลงมาจนถึงชั้นล่างสุด ที่ซึ่งเคยเป็นห้องฉุกเฉินในอดีต สถานที่แห่งนี้ เคยรองรับผู้ป่วยจำนวนมากจากอุบัติเหตุครั้งใหญ่เมื่อสิบปีก่อน ทันทีที่เท้าของหมอเก่งก้าวข้ามธรณีประตูเข้าไป ความรู้สึกเย็นเยือกก็พุ่งเข้าจับขั้วหัวใจอย่างประหลาด ทั้งที่ไฟฟ้าทั้งตึกถูกตัดไปนานแล้ว แต่บรรยากาศกลับเย็นชื้นจนน่าขนลุก แสงไฟฉายสายไปกระทบกับเตียงเข็นที่อยู่กลางห้อง บนนั้นมีเงาตะคุ่มของใครบางคนนอนนิ่งอยู่ ผ้าห่มเก่าๆคลุมร่างนั้นไว้ถึงหน้าอก และแล้วเสียงครางแผ่วเบาก็ดังลอดออกมาจากใต้ผืนผ้า
ช่วยด้วย ช่วยด้วย เจ็บเหลือเกิน โอ้ยช่วยด้วย
หมอเก่งสะดุ้งสุดตัว แต่ด้วยสัญชาตญาณของแพทย์ เขารีบวิ่งเข้าไปเพื่อจะช่วยเหลือ และใช้มือกระชากผ้าห่มออก พร้อมกับยกไฟฉายขึ้นส่อง และภาพที่ปรากฏแก่สายตา ก็ทำให้เขาแทบสิ้นสติ บนเตียงนั้นคือร่างของคนไข้ที่อาบไปด้วยเลือดสด ใบหน้าซีดเผือด ไร้สีเลือด ดวงตาสีขาวโพลนเบิกกว้าง จ้องมองมาที่เขาอย่างนิ่งๆ โดยมิพูดอะไรสักคำ ทันใดนั้นเองร่างนั้นก็ลุกพรวดขึ้นมาพร้อมกับกรีดร้องเสียงแหลมสูง จนผนังห้องสั่นสะเทือน หมอเก่งผงะถอยหลังด้วยความตกใจสุดขีด เขาหันหลังกลับ และวิ่งหนีออกจากห้องนั้นอย่างไม่คิดชีวิต แต่ทว่าทางเดินที่เขาเคยเดินเข้ามานั้น บัดนี้กลับดูเหมือนจะยาวออกไป จนไม่มีที่สิ้นสุด เขาวิ่ง วิ่ง และวิ่ง จนหมดแรง หายใจหอบอย่างหนัก ก่อนจะทรุดตัวลงพิงกำแพงอันเย็นเชียบ เมื่อทุกอย่างกำลังกลับสู่เข้าความเงียบอีกครั้ง เขาค่อยๆเงยหน้าขึ้นและพบว่า ตรงหน้าเขามีกระจกเงาบานใหญ่บานหนึ่งตั้งอยู่ ในเงาสะท้อนนั้นคือภาพของตัวเขาเอง แต่กลับสวมอยู่ในชุดของคนไข้ที่เปรอะเปื้อนไปด้วยเลือด และกำลังนอนอยู่บนเตียงเข็นในห้องฉุกเฉินห้องนั้น ทันใดนั้นเสียงประกาศเก่าคร่ำคร่าก็ดังขึ้นเองก้องกังวานไปทั่วทั้งตึก
ปิ้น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  ขอแจ้งผู้ป่วยฉุกเฉินรายสุดท้ายเสียชีวิตแล้ว
หมอเก่งเบิกตากว้างด้วยความสับสนและหวาดกลัว ก่อนที่ทุกอย่างรอบตัวจะดับวูบลง พร้อมกับความจริงอันน่าสยดสยองที่เปิดเผยออกมา เขาไม่ได้มาเดินตรวจตึก แต่แท้จริงแล้ว เขาคือวิญญาณของผู้ป่วยรายสุดท้ายคนนั้น ที่เสียชีวิตในห้องฉุกเฉินแห่งนี้เมื่อสิบปีก่อน